เปิดตัวใหม่มาแล้วครับทุกคน NUMVIBE พี เจ็ดสิบ นะครับทุกคนเนี่ยนะครับอาจจะได้เห็นว่ามีแท็บเล็ตนะครับหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นที่นิยมแล้วก็ใช้งานดีมากนะครับปีนี้ครับผมเขาออกตัวใหม่มาแล้วครับตัว สองพันยี่สิบห้า ครับแท็บเล็ต NUMVIBE พี เจ็ดสิบ ครับผมตัวนี้นะครับด้วยชิปประมวลผลตัวใหม่ครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอกว้าง สิบสอง นิ้วนี่เลย มากับ body ใหม่นะครับและกล้องเลนส์ใหญ่กว่าเดิมครับตัวนี้เห็นไหมนี่ ดู นี่ครับ โอ้โหดูครับตัวนี้ มากับสีฟ้านะครับ ออกฟ้าเป็นฟ้าเมทัลลิกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องมาครับนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องก่อนเลยนะครับ ทดสอบกล้องเลยนะครับตัวนี้ มีแฟลชให้ด้วยครับผมนี่ นี่คือภาพที่ได้นะครับจากกล้องนะครับเมื่อสักครู่นี้ เป็นไง นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ถ่ายไปเลยครับผมนี่ การเสถียรนะครับ มือ ดูดู เห็นไหม นี่ โอ้ โหละเอียดมาก ตัวนี้ละเอียดมากครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันว่าเขาจะ render วิดีโอเนี่ย ได้เท่าไหร่นี่ ดูเสียงฟังเสียงครับ การเสถียรนะครับ มือ ดูดู อ่าทุกคนดูมาถึงตอนนี้อาจจะอาจรู้ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรแถมมาบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ซื้อมานะครับประกัน อยู่ทั้งหมด สอง ปีครับผมนะครับเจ็ดวันถ้าลูกค้าได้เครื่องไปแล้วทรงทดสอบเล่นไม่มีอะไรลูกค้าก็เก็บไว้แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกปลอมนะครับลูกค้าสามารถส่งคืนได้นะครับเพราะว่ามีศูนย์ที่ไทยนะครับ นี่มีศูนย์อยู่ที่ไทยพร้อมนะครับเก็บตัวนี้ไว้นะครับตัวนี้เป็นใบรับประกัน นะครับ อ่าต่อไปนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มกันรอยนะครับแถมมาครับผม นี่สองอย่างนะ สามครับผมนี่เลยตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น เคสนี่แถมเคสมาด้วยครับทุกคน นี่ครับเคสเวลาเราได้ไปนะครับเราก็เอาเครื่องนะครับใส่เคสครับเพื่อ เวลาเอาไปให้ ลูกให้หลานเล่นนะครับอาจจะเกิดอันตรายต่อแท็บเล็ตตัวนี้ได้นะครับ เราก็ใส่เคสเพื่อที่จะป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ นี่โอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ เห็นไหมนี่ปิดฝาครับ ใช้ยางล็อกแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ เก็บได้แล้วที่สำคัญตัวนี้ครับสามารถโทรเข้าโทรออกได้ใส่ซิมได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เล่น Wi-Fi ได้ครับทุกคนนะครับแนวตั้งแนวนอนดูแกลเลอรี่เข้าแอปแดงแอปฟ้านะครับ ตัวนี้อัปเกรดมาให้เรียบร้อยเต็มที่นะครับตัวนี้เห็นไหม นี่ทุกคนดูดิ มีพร้อมหมดแล้วเห็นไหมครับนี่ ดูเลยอืมต่อไปครับผมปากกาครับที่แถมมา ปากกาแบบนี้ครับ หัวสองด้านนะครับอีกด้านนึงเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปครับผมตัวนี้ หัวชาร์จครับผม หัวชาร์จ ห้าโวลต์นะครับ หูฟัง หูฟังเป็นหูฟัง สามจุดห้า นะครับนี่ นี่ครับสายครับสาย ยู เอส บี ครับ Type C นี่ครับตัวนี้ครับขาตั้งครับผมนี่นี่เห็นไหม นี่แถมขาตั้งมาด้วยครับทุกคน ต่อไปครับผมนี่ สายชาร์จครับ แถมสายชาร์จมาด้วยครับนี่เห็นไหม ต่อไปนะครับตัวนี้เป็นตัวรองซิมนะครับแผ่นรองซิม แถมมาด้วยครับทุกคนนี่ เห็นไหมครับ ดีมากๆครับทุกคนและที่สำคัญตัวนี้ครับสามารถใช้งานคู่กับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดได้เลยครับนี่ ตัวนี้ครับ คีย์บอร์ดใช้งานเป็นบลูทูธนะครับ ใครสนใจนะครับที่อยากจะซื้อไปแล้วก็ต่อคีย์บอร์ดไม่เป็นนะครับผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับถ้าลูกค้า ลังเลว่าเฮ้ยจะต่อคีย์บอร์ดแบบไหนนะครับไปเปิดใน YouTube ดูเลยนะครับ พิมพ์ว่าสอนตั้งค่าคีย์บอร์ด NUMVIBE นะครับก็จะขึ้นคลิปผมเลยผมทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่ นี่ครับของที่จะได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่ โอ้สวยมากทุกคนดู เอาไปให้ลูกให้หลานนะครับให้ปู่ย่าตายายนะครับได้เล่นโซเชียลนะครับตัวนี้เปิดวิดีโอครับเข้า TikTok นะครับโอ้โหสบายสบายครับตัวนี้ครับ Play Store นะครับคือแอปเป็น Android ของแท้นะครับเป็น Android แท้นะนี่ตัวนี้ดู ใครสนใจนะครับแปะตะกร้าให้แล้วนะครับตัวนี้ดีมากๆครับผมลูกค้าลองกดดูนะครับเพราะว่าของเขาพรีเมียมมากนะชุดนี้นะครับชุดนี้พรีเมียมมากนะครับดู กล้องด้านหลังเห็นไหมใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวแปะตะกร้าให้นะครับ ใครสนใจสอบถามได้หลังไมค์นะครับผมดูแลให้นะครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับเพราะว่าผมขึ้นตรงกับบริษัทนะครับ ขอบคุณครับ